อีสานใต้ story นะคะมื้อนี้พามารับชมสระโบราณ นั่นก็คือสระลพนะคะ หรือว่าสระวัดนครธรรมนั่นเองนะคะ มันเป็นสระโบราณ สระแห่งนี้ตั้งอยู่ที่วัดนครธรรม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะคะ ก่อนหน้านี้เพิ่นสิเอิ้นว่าสระลพนะคะ เป็นสระโบราณสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ เพิ่นยกทัพไปตีเมืองละแวกนะคะ กำพูชา ตอนยกทัพไปตีเมืองละแวกนี่คือพ.ศ. 2136 นะคะ เพราะว่ามันจะพ่วงกันกับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์คือกันนะคะ ช่วง 2136 เพิ่นก็สิมาปราบพญาละแวกกำพูชา เพิ่นก็ผ่านอำเภอนางรองคือกันนะคะ เจ้าเมืองนางรองก็เลยได้ขุดสระย่าม้านะคะ เพื่อให้กองทัพเพิ่นได้ใช้น้ำนะคะ คือกันกับหม่องนี้แหละนะคะหม่องนี้เพิ่นก็ให้นายทหารเพิ่นนะคะ หรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ขุดให้เพิ่นแต่ว่าตามบันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยเพิ่นบอกว่าพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นคนขุดนะคะ เพื่อเอาไว้เลี้ยงกองทัพเพิ่นนะคะในการออกศึกพญาละแวก 2136 นั่นเองนะคะก็นะคะเป็นสระน้ำโบราณที่หลงเหลืออยู่นะคะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนตรงมาเลยตรงถ้าตรงเนี่ยสิผ่านกลางวัดเลยนะคะบัดตานี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดทางเบี่ยงออกไปด้านข้างๆวัดนะคะ เพื่อบ่ให้ไปตรงกลางวัดนะเพราะว่ามันสิมีกิจของพระกิจของสงฆ์นะคะ เดี๋ยวมันสิเป็นการรบกวนประเจิดประเจ้อเกินไป เพิ่นก็เลยมีทางเบี่ยงนะคะ เส้นทางนี้ก็สิไปจันทบุรีไปจังหวัดตราดนะคะ ไปภาคตะวันออกนะคะ ถ้ามาจากโนนดินแดงนะถ้ามาจากโนนดินแดงเลี้ยวขวากับเข้าถนน33ไปกรุงเทพนะคะ ตรงไปก็เป็นจันทบุรีไปตราดนะคะสระน้ำโบราณแห่งนี้นะคะ มีชื่อว่าสระลพนะคะก่อนหน้านี้วัดนครธรรมก็สิเป็นวัดสระลพนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนมาเป็นวัดนครธรรมนะคะ หลังจากสมเด็จพระนเรศวรหรือว่าองค์ดำนะคะ เพิ่นก็สิมากับน้องเพิ่นเด้นะคะ องค์ดำองค์ขาว เอกาทศรสนะคะ นเรศวรมหาราชกับเอกาทศรสนะคะก็มากันสองคนตามเส้นทางโบราณก็นางรอง ช่องตะโกแล้วก็มานี่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็สิ ก็สิบ่มีผู้ใดบันทึกไว้นะคะ มามีอีกเทื่อนึงก็สมัยรัชกาลที่ 3 นะคะศึกเจ้าอนุวงศ์ประเทศลาวเลยนะคะ แล้วก็เพิ่นก็กวาดต้อนคนลาวเวียงจันทน์มาอยู่วัฒนานะคะ กระจายกระจายไปหลายหมู่บ้านบ่ว่าสิเป็นบ้านพร้าวบ้านพะลบนะคะ บ้านเมืองบ้านจิกนะคะ โดยเฉพาะบ้านพร้าวนี่ข้าวหลามเพิ่นสิดังมากนะคะ ผ่านไปผ่านมาวัฒนานครนี่คันผู้ใดบ่ได้กินข้าวหลามบ้านพร้าวนี่โอ้ถือว่าเชยนะคะ หลังจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ หลังจากจบศึกเมืองละแวกเนี่ยอำเภอวัฒนานครก็บ่ได้มีผู้ใดบันทึกเลยนะคะ มาบันทึกอีกรอบนึงก็สมัยศึกเจ้าอนุวงศ์ของประเทศลาวนะคะศึกเจ้าอนุวงศ์เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนีนะคะเว้าถึงศึกเจ้าอนุวงศ์นี่ก็พ่วงมานำกันกับไอ้อำเภอนางรองคือกันนะคะอำเภอนางรองบุรีรัมย์นะคะ สมัยศึกเจ้าอนุวงศ์กับเจ้าเมืองนางรองก็โดนประหารชีวิตนะคะ <laughs> อันนี้พศ 2369 นะคะศึกเจ้าอนุวงศ์เจ้าพระยาบดินทร์เดชานะคะ เพิ่นก็สิได้กวาดต้อนครัวเวียงจันทน์นะคะ คนลาวมาอยู่แถวนี่นะคะแต่กี้วัฒนานครเพิ่นชื่อบ้านทุ่งขะแยกนะคะ รัชกาลที่ 3ก็สมัยรัชกาลที่ 3ก็เปลี่ยนมาเป็นอำเภอวัฒนานครนะคะ อันนี้ก็เว้าสระโบราณ ที่วัดนครธรรมให้ได้รับชมกัน ให้ได้รับฟังกันนะคะ ที่อำเภอวัฒนานครนะคะ มารับชมด้านอีกฝั่งหนึ่งของวัดนครธรรมนะคะ เพิ่นสิมีศาลเก่าแก่นะคะ อยู่อีกด้านข้างๆนะคะ ถนนวังหันนี่คือถนนทางไปจันทบุรีกับไปจังหวัดตราดนะคะศาลากษัตราธิราชนะคะ อันนี้ข่อยบ่ได้มีความรู้เรื่องศาลาหลังนี้เลยนะคะว่าเพิ่นเป็นหยังคือตั้งชื่อว่าศาลากษัตราธิราชนะคะ อาจจะเป็นมีกษัตริย์มาพักนะคะ นั่นก็คือนเรศวรมหาราชนะคะ องค์ดำองค์ขาวเพิ่นมาพักอยู่นี่ก็เป็นได้นะคะ ประชาชนก็เลยตั้งชื่อว่าศาลากษัตราธิราชนะคะ เป็นศาลเก่าแก่โบราณนะคะ สังเกตว่าหม่องใดที่มันมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะคะกะสิชาวบ้านก็สิตั้งศาลแบบนี้ให้นะคะ เป็นศาลประจำเมืองนะคะ เป็นศาลหลักเมืองนะคะ สังเกตได้หลาย ๆ ที่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะก็สิมีศาลแบบนี้นะคะบ้านหูทำนบหนองไม้เสียบคือกันนะคะ เพิ่นก็สิมีศาลมีชื่อว่า บดินทร์เดชาสิงหเสนีนี่แหละนะคะ คือเจ้าพระยาบดินทร์เดชาแสดงว่าเพิ่นก็เคยเสด็จผ่านนะคะ ชาวบ้านก็เลยเฮ็ดศาลเพื่อเป็นเกียรติให้กับเพิ่นน่ะนะ อันนี้ก็สิคือกันนะคะ เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าศาลากษัตราธิราชก็อยู่ข้างๆกับสระโบราณนะคะ สระลพอยู่ที่วัดนครธรรม อำเภอวัฒนานครนะคะ พุ้นนะ ทรุดโทรมไปแล้วนะคะ เป็นเพราะว่าถนนตัดผ่าวัดนะคะ เฮาก็เลยได้เห็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็นำมาให้ได้รับชมกันนะคะ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประวัติศาสตร์โบราณของอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะคะ เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่เก่าแก่มากๆเลย นำมาให้ได้รับชมกันนะคะ ก็อย่าลืมเด้อ ผ่านไปผ่านมานะคะ สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบเรื่องราวเก่าๆ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นโบราณเก่าๆนะคะ ก็อย่าลืม ผ่านไปผ่านมาวัฒนานคร ก็อย่าลืม เอ๊ะ สระโบราณ สระลพนะคะ วัดนครธรรมอยู่หม่องไสน้อ อยากไปเบิ่งแท้นะคะ ก็อย่าลืมมารับชมกันนะคะ ตามประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ความเป็นมาเป็นจั่งใดแน่นะคะ อย่าลืมมาท่องเที่ยวกันเด้อนะคะ สำหรับมื้อนี้อีสานใต้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ